สบายดีป่าลุงเบิร์สุขุสุขคนน้ำมือนี่ก็มาพอๆกับสองกอยเลี้ยงแพะอีกแล้วแล้วคือเก่าคือเดิมเลยว่าอยู่ต่างประเทศอยู่ไทยอยู่ลาวขอมาส่งไปสองกอยเลี้ยงแพะเลยเลยเลยน้องกอยหักกะหักกะเลิกเฮียเลยเลยน้องกอยก็สิเบื่อเลยเลย
เอาบ่
นี่แหละพี่ น้องกอยก็มากับหมู่นี่แหละน้องก็ตัดภาพทั้งพี่แหละเนาะโดยน้องป่าลุงเนาะเห็นไหมพี่ เนาะโดยน้องกอยก็สิเมื่อแล้วเนาะโดยเดี๋ยวน้องก็ตัดภาพมาทั้งพี่อีกครั้งเนาะโดยน้องกอยก็ละขี่รถเมื่อโดยน้องเมื่อนี้น้องกอยก็เมื่อกับหมู่เนาะ และพี่ เมื่อกันเนาะโดย โอ้ เลิกโรงเรียนแล้วน้องก้อยกับเมื่อโดยมาเมื่อเช้านี้น้องก้อยเวลาถ่ายโดยมันหนาว และคือทางไอ้อึกอะคนมาโรงเรียนเนาะโดยเนาะเพราะว่าเพิ่นค่ามีคนโทรบอกให้ไปเอาไก่เนาะ แถวปักไก่หนึ่งเลยเนาะโดย น้องก้อยกำลังขี่รถเมื่อโดยเนาะป่าลุง และพวกกำลังเมื่อ เดี๋ยวก็ฮอดเทือนแล้วเนาะโดย ขี่ไปเรื่อยๆเนาะโดยน้องป่าลงเนาะเผื่อผมจะฮอดเทือนพุ่นละ เออโดย และผู้ทางไปเนาะโดยน้องป่าลง
ก่อนก่อนมึงเห็นจังซี่บ่เมื่อแต่ละเทื่อ
โดย เห็นอะไรแล้วเมื่อ โอ้โหผ่านไปขายของโมเนาะโดย
จอดที่ซื่อๆนี่ เด็กก่อยจอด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 
โอ้ยแบบเป็นเนาะโดยน้อง ป่าลงเนาะโดย อ้าวขาขึ้นมาก็จะซื้อเนาะโดย ซื้อแตงโมเนาะโดยน้องป่าลง
มาจากโอ้ยกูคอยด้วย
แม่ ป่าลงเห็นแล้วเห็นแล้วโดยโอ้ควายหลินน้ำ โอ้
เอาลงเอาลงให้เพิ่นเบิ่งเด้อจอดก่อนก่อน
โอ้ เห็นเห็นอยู่เห็นอยู่ โอ้ลอยเห็นจังไงวะ เนี่ยเป็นทางที่ตายเถิงแล้ว แบบเห็นเลย แต่ที่ฮอดเทือนมันง่ายๆแล้วแล้วสิเขาทางเขาเพื่อนอีกอยู่เลย โอ้ตัวแนมเบิร์ดไฟผ่านี่โคแห้งอีก โอ้ยแบบ
ก่อนเลยก่อนเอ้ย
เอาเดี๋ยวเดี๋ยวเลยแล้วป่าดูก็เลย
งัวก็ลอยน้ำเป็นได
ลอยเป็นสวอ
งัวกวนเด็กว่ามันตกน้ำแล้วว่า แม่กลัวบ่ทันแล้วมันก็ลอยขึ้น
โดยใช่ไหมพี่
มันลอยอยู่ในลูกมันมัน
โดย และน้องกอยก็สิขี่เมื่อทางหนทางทางเทิงอยู่แล้วเนาะก็ขี่เมื่อเรื่อยพุ่นละ
อันก็มึงสิเอาจะคลิปก่อน
โดย คลิปเดียวเนาะโดย เอาอีกแล้วพี่น้องโดยน้องป่าลุงเนาะหาก็ฮอดทางโค้ง เฮ้อ รถใหญ่เพิ่นก็มาแล้วก็ย้านได้ได้ได้ดึกนี่ ขี่คือเมื่อเดียวเด้อโดย
ไปข้าวเดียวแล้วมึงมาไดก่อย
โดยก็ไปคราวเดียวนั่นแหละ ไปเบิ่งไฟฟ้าก่อนแล้วเนาะถ้าไฟฟ้าเบิ่งแฮงเขาให้ได้จู้มาแล้วว่าขับแรง
ไปพาเบิดละ
ยัง
ยังเดือลายวะ
ในเรือประมาณขีดเดียว
อืม
เออบ่เป็นหยังดอกไปไปแล้วก็สากไว้ เอาโดยเนาะ
มึงจะกินข้าวบ่ไปเลยฮะ
บ่แล้วไปก็ไปเฮ็ดเวียกก่อนแล้วเนาะเฮ็ดเวียกล้างถ้วยล้างจานก่อนแล้วยังพอล้างก็ยังพอบ่แล้วซ้ำ
เอาเป็นขึ้นล่างอีกแล้ว
เอายังบ่ล้างถ้วยแต่เช้า รถคือช้าแท้แหละบัดนี้บ่แม่นไฟฟ้าสิเบิดวะ โอ้ เนาะโดยเนาะกำลังขี่เมือใกล้สิฮอดเรือนแล้วแหละยังเหลืออีกหน่อยหนึ่งก็ฮอดแล้วเนาะโดย ไป
ไอ้เหี้ยพอฉันกูก็ดีใจแหละกันแม่ให้กอยจูงเมื่อ
โดย โอ้ยอย่าแซงกันเลยนะโดย เออแล้วฮอดอยู่ดอกเรือนเจ้าน่ะเรือนเจ้าก็ใกล้เรือนข้อยติบ่ไกลเด้อ
พาเราไปจูงเมื่อเบิด
หวยบ่แฮงอีกเฮา
พาเรานั่งกอย นั่งกอยไปแล้วก็ขึ้นรถ กอยจูงเมื่อไปเสร็จแล้วเสียวแล้วเสียว
หัวกับสากแล้วเนาะ มีใช้สากอยู่ ไปหาทางสากตัว
พ่อกอย
โอ้แพะคือเป็นตาย้าน
มึงเศร้านี่มึงสากเต็มบะ
เต็มมาแล้วจนเขียว
เอามันก็เปลืองแท้
บ่จักโอ้มันก็คงสิบ่เบิดไวดอกสากแหละ โอ้แพะเพิ่นก็หลายหลายเพิ่นไล่ไก่เพิ่น
เอ้าคือบ่จอดของแม่มัน
โดยเนาะว่าลงบ่
เอาอีกก่อน
เนาะโดยเนาะว่าลงเปิด เนาะโดยเนาะพุ่นล่ะผู้ทางเมืองโอ้ยยังเป็นนูนบัดนี้เนาะ ไปเลย เป็นวัด โดยเนาะว่าลงเลยเดี๋ยวพาลงสักคอกนี้คักบัดนี้
ป้าพี่กอยบ่เห็นเลย
<laughs> พาลงคลอง ว่าจักสิเป็นจั่งใดแล้วเราแต่ว่าสามคนพู้นเนาะชีวิตสามชีวิต น้องหนุ่ยก็บ่อยากมาโรงเรียน
เอามันคือบ่อยากมาก่อน
บ่จักตั้งตั้งแต่มันหัวฟาดพื้นพู้น น้องหนุ่ยน่ะตั้งแต่หัวฟาดพื้นก็บ่มา
แม่มึงหายมึงอยู่ปะ
บ่ เอามันฟาดพื้นเองเนาะโอ้แบตเบิดแล้วบ่จักนี่ ข้อยเบิดสิตายเด้อเราคือค่อยลงค่อยลงแท้คือว่ามืดดูนบ่
ก้อยเอ้
เด้แบตเบิดแล้ว แล้วแล้วฟ้าลุกเลย
แม่
เออแต่บางเทื่อบางเทื่อเพิ่นขึ้นดูนแล้วยากได้หน่อยหนึ่ง เออห่วยแบตเบิด
เดือนหน่อยเดียวดูสิฮอดเรือนอยู่ปะ
ฮอด ค่ะพี่น้องโดย เดี๋ยวก็ฮอดเรือนแล้วยังเหลืออีกหน่อยหนึ่งก็ฮอดแล้ว ว่าผู้ทางอะไรกันเนาะโดยทางนี้เพิ่นมีขี้ดินทรายบ่อยากมืดเพิ่นแฮงเนาะโดย ก็เลยขึ้นทางหนทางแต่ว่าเป็นดูนก็ซ้ำๆๆกันนั่นแหละ เนาะเนาะ เรือนหมู่ก็อยู่นี่แหละเนาะโดยเนาะป้าลุง
มาเอากูอยู่เพื่อนนี่เด้อกอยเด้อ
เออมาสู่อยู่ดอกเนาะโดย เราบ่แม่นสู่ขอเดะมาสู่ไปโรงเรียนเด้อโดยเนาะป้าลุงเพิ่นว่า
เอาบ่ขับไปกินของนู่นน้ำกูวะ
เออไปกินโลด คือแล้วน้องก็ตัดภาพนำพี่นะโดยเนาะไฟฟ้าก็อยากเบิดแน่แล้วเนาะโดย ยังใครเนี่ยน้องกอยยังมาคนเดียวนะมาหลายคนพอดีรถบ่ไปเนาะ และพี่ อ๋อกำลังเข้าฮอด ทางเข้าบ้านเลย เข้าบ้านก็ขี้ดินทรายก็หลายแน่ป้าลุงเนาะโดย โอเค น้องก็ว่าสิถ่ายให้ป้าลุงเบิ่งน้องก้อยเต้นยางเนาะโดยแต่ว่าน้องก้อย หมู่น้องก้อยบ่ละหลิ้นเนาะโดย แต่น้องก้อยก็เลยบ่ละหลิ้นเนาะโดยเพราะว่า ก้อยก็บ่มียางเนาะโดยหมู่น้องก้อยในโรงเรียนก็บ่ได้ถือยางมาจักคนเนาะโดย และพี่ น้องก้อยก็สิเมือสากแบตไฟฟ้าก่อนเนาะโดย แต่น้องก้อยก็สิอันนั้นอีก ไปโรงเรียนต่ออีกที่หนึ่ง บางเทื่อพี่อื่นไปนำเนาะ <laughs> และพี่ ป้าลุงเนาะโดย ก็ ไปพุ่นน่ะเนาะโดยเนาะป้าลุงเนาะพี่ เนาะโดย ไปไปผ่าสิเบิดดอกหวานอะนะ ผ่าเบิดอีหลีป้าลุงเนาะโดยเพราะว่า น้องก้อยอันนั้น น้องก้อยสากไว้บ่ถึงเต็มซ้ำเนาะโดยเพราะว่าถอดเสียบตู้เนาะโดย เมื่อคืนนี้น้องก้อยว่าสิเอาไป ไปซื้อบัตรเนาะโดยแต่ว่า ก็เลยขี่รถซาเล้งไปนำอ้ายอึ่งเลย แต่ลืมสากเพิ่นเนาะโดย โอเค น้องป้าลุงเนาะเห็นอะไรเนาะโดย น้องก้อยก็ใกล้สิเข้าฮอดหน้าบ้านแล้วเนาะโดยน้องก้อยก็สิลาแล้วเนาะโดยน้องป้าลุงเนาะ น้องก้อยก็มาเป็นที่เรียบร้อยโดยน้องก้อยสิลาแล้วน้องก้อยขอกล่าวว่าสบายดีสบายดีป้าลุงเบิดสุขุสุคนเนาะโดยก็ขอมาขอบใจที่มาเบิ่งช่องก้อยแต่ต้นจนจบโดยชวนข่าวโฆษณาโดยขอให้ป้าลุงอยู่ดีมีแรงสุขภาพเข้มแข็งร่ำรวยถึงเก่าเงินไหลนองทองไหลมาเด้อทำมื้อเช้าแล้วก็มื้อแลงปรารถนาสิ่งใดขอให้ได้สิ่งนั้นสมดังปรารถนาเป็นร่มโพธิ์ไทรลูกหลานตลอดไปสาธุบ๊ายบาย